สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการปิดเครื่องโทรศัพท์มือถือ ซัมซุง A เจ็ด โดยไม่ต้องกดปุ่ม power ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ใช้งานมาสักพัก ก็มีอัปเดตมา อัปเดตมา อัปเดต อัปเดตจน มีความรู้สึกว่ามันเริ่มเยอะละ การตั้งค่าเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้ว แต่ที่สำคัญเห็นเรื่องการไม่ต้องใช้ปุ่ม power ในการปิดเครื่องเนี่ย โอ้ดีเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เอามาฝากกันเพราะเห็นมันมีในเมนูทางลัดพี่ อันเนี้ยเราก็ลูดหน้าจอข้างบนลงมา แตะตืดลูดปั๊บลงมาเราก็จะเห็นเมนูทางลัดกดปึ๊ดลงมาเราก็จะเห็นมีปุ่มปิดเครื่องอยู่ให้เราเห็นเลย แต่ตอนนี้มันไม่มีผู้กันให้เราดู เราก็ต้องมานั่งกด เก็บภาพหน้าจอมาให้คุณดู อ่ะ อันนี้เวลาคุณลูดเมนูทางลัดลงมาเนี่ยนะ คุณก็จะเห็นปุ่มนี่ข้างบน มุมขวาเนี่ย สุดเนี่ยมันจะเป็นรูปฟันเฟือง ถัดมาเนี่ยมันจะเป็นรูปกลมๆแล้วมีขีดนิดหนึ่ง อันเนี้ยเป็นปุ่มปิดเครื่องครับ โดยที่คุณไม่ต้องใช้ปุ่ม power ก็เป็นการถนอมปุ่ม power ใช้เยอะเกินไปก็มีความรู้สึกว่ากลัวมันเสีย แต่อีครั้นจะไม่ใช้เลยก็กลัวมันจะพังเหมือนกัน <laughs> วันไร แหมอิเล็กทรอนิกส์นะพี่ ถ้าพี่ไม่ใช้เลยเนี่ยพังนะครับ ผมจะบอกให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรุณาใช้ไปเปิดเครื่องก็เอาไว้ใช้วันละครั้งวันละไปเปิดเครื่องก็พอ เพราะปุ่ม power เขาอยู่ตรงสแกนลายนิ้วมือน่ะอ่าอันนี้เราก็เป็นความเป็นด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกลัวมันพัง ไม่ใช่อะไรหรอก แต่เขามีให้ใช้เราก็โอเคใช่ไหมอันนี้เขามีให้ใช้แล้วเวลาใช้มันจะทำยังไงล่ะ อันนี้ก็กดดูดิพี่ ลูดลงมาแล้วกดจึ๊กลงไปหนึ่งที เขาก็จะขึ้นมาข้างบนเลยก็จะมีนี่ปิดเครื่องสีแดงๆนะ แล้วก็สีเขียวก็คือปิดแล้วก็เปิดเครื่องใหม่เป็นการ restart restart ก็คือการปิดเครื่องกดปุ๊บเนี่ยมาเครื่องก็จะปิดลงปิดเสร็จแล้วมันก็จะเปิดขึ้นมาใหม่เป็นการ rerun เครื่องเพื่ออะไรเพื่อ เพื่อให้มันได้ล้างขยงขยะออกบ้าง ให้มันได้หายใจหายคอบ้าง บางทีทำใช้งานไปใช้งานมาเครื่องมันรวนน่ะ เราก็บางทีก็อาจจะล้างขยะ restart อะไรก็มีปุ่มนี้เอาไว้ให้คุณใช้งานก็มีสองอย่างข้างล่างฉุกเฉินคงไม่ได้ใช้หรอกมั้งพี่อ่ะอันนี้ก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละว่ามันมีฟังก์ชันนี้ในเครื่อง ซัมซุง A เจ็ด แล้วนะเผื่อไว้คุณใช้งานไม่ต้องกดปุ่ม power ไงหรือกลัวมันพังไง อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ